Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ มาดู random นะคะ ความรักของคุณกับเขาคนนั้นกันว่า วันนี้ตอนนี้เวลานี้นะคะ เขาคนนั้นกำลังมีความคิดมีความรู้สึกยังไงเกี่ยวกับคุณบ้างนะ มีอะไรอยากสื่อสารผ่านไพ่มาถึงคุณเราลองมาเช็คกันดูนะคะ อาจจะมีตรงไม่ตรงบ้างก็ได้นะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วย แล้วก็ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์เป็นกำลังใจเป็นค่าครัวให้กอบด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้นะคะ รวมถึงฝากเข้าไปดูคลิปย้อนหลังให้ก๊อฟนิดนึงนะ ก๊อฟจะลงวันละประมาณ สอง คลิป เช้านะคะ ช่วง แปดโมงกับ สองทุ่มตอนมืดนะคะ ยังไงก็เข้าไปดูคลิปย้อนหลังเพื่อรับพลังงานบวกๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย มาดูกันค่ะ วันนี้ไพ่อยากสื่อสารอะไรเกี่ยวกับเขาคนนั้นบ้างเอ่ยไพ่ Magician ใบแรกนะคะ เหมือนเป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีความรู้สึกแบบหยั่งรู้ฟ้าดินน่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเขาก็ตามแป๊บนะ ขอปรับสีนิดนึง สี่เหรียญนะคะ พลังงานวันนี้นะ ก๊อฟรู้สึกว่าแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวก๊อฟขอปรับแสงนิดนึง มันสว่างไป The Star นะ มีใครคนใดคนหนึ่งที่ค่อนข้างมีเซนส์ มี sixth sense น่ะ มีสัมผัสที่หก คุณก็ได้หรือเขาก็ได้หรือคุณทั้งคู่ก็ได้ สองถ้วยนะ คุณกับเขามีความเชื่อมโยงกันทาง ทางจิตวิญญาณกันได้ด้วยนะ ไม่รู้ว่าคุณทั้งคู่รู้ตัวกันหรือเปล่า น่าจะรู้นั่นแหละนะคะ อาจจะเป็นความรู้สึกนะคะ ห้าเหรียญ The Moon ค่ะ เก้าถ้วย สิบเหรียญนะคะ เนี่ยคุณดูไพ่เก้า เก้าถ้วยกับไพ่สี่เหรียญนะ เป็นไพ่เหมือนคนทำสมาธิ อาจจะมีคุณก็ได้นะ หรือเขาก็ได้ ใครคนใดคนหนึ่งเป็นคนที่อาจจะชอบ เอ่อ เกี่ยวกับในเรื่องของสิ่งลี้ลับ ในเรื่องของจิตวิญญาณ มีความเชื่อเรื่องจิตวิญญาณ เกี่ยวกับเรื่องอะไรที่มันเป็นสัมผัสที่หก หรือการทำศีลสมาธิ การชอบสมาธิ การปฏิบัติ การถือศีล หรือการชอบทำโยคะก็ได้อะไรประมาณนี้นะ Lover ไพ่นี่มีแต่ไพ่ของการเชื่อมโยงทั้งนั้นเลยอะ สองถ้วยกับ Lover High Priest นะคะ เป็นไพ่พระนะ ไพ่พระสังฆราช Judgment พลังงานไพ่วันนี้นะ เป็นอะไรที่แบบ ค่อนข้างที่จะเป็นในเรื่องของจิตวิญญาณนิดนึงนะ อันนี้สำหรับคนที่เชื่อเรื่องนี้นะคะ ดูต่อนะ แต่ถ้าคนที่รู้สึกว่าไม่ค่อยเชื่อทางเรื่องจิตวิญญาณ หรือเกี่ยวกับเรื่อง อ่า Sixth Sense สัมผัสที่หกนะคะ ก็เลื่อนผ่านได้ แต่ถ้าใครเชื่อเรื่องนี้มาฟังกันต่อ คือพลังงานวันนี้ คนที่คุณถามถึงคนที่คุณรักเนี่ย เขาคนนี้นะคะ กับคุณน่ะ เป็นคนที่มีสัมผัสที่หก เป็นคนที่มี sixth sense มากๆ เป็นคนที่หยั่งรู้ฟ้าดินน่ะ บางทีบางคนอาจจะรู้ตัว บางคนอาจจะไม่รู้ตัว บางคนเป็นหมอดูยังได้เลยนะ Magician The Moon เหล่านี้ เป็นคนที่มีสัมผัสที่หกจริงๆ สามารถที่จะรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าได้ สามารถที่จะส่งกระแสจิตหรือส่งพลังจิตหรือส่งสัญญาณบางอย่างไปถึงอีกคนหนึ่งได้ แล้วยิ่งโดยเฉพาะถ้าคนคนนั้นเป็นคนที่มาในไทป์เดียวกันกับคุณน่ะ เป็นคนที่มีสัมผัสที่หกเหมือนคุณอย่างเงี้ย จะรับการสื่อสารกับคุณได้เร็วมากๆ บางครั้งคุณกับเขาคนนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับไม่ต้องพูดอะไรกันมาก แค่มองตาก็รู้ใจอะ บางทีคุณคิดอะไร คนคนนี้จะรู้ความคิดของคุณ หรือเขาคิดอะไร คุณจะรู้ความคิดของเขา เหมือนคุณจะมีลางสังหรณ์บางอย่าง แล้วเป็นลางสังหรณ์ที่แม่นยำทั้งคู่เลยนะคะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าอาจจะเป็นบางคนนะ แต่ส่วนใหญ่อะจะเป็นพลังงานประมาณเนี้ย ถ้าคุณกำลังรู้สึกว่าบางทีคุณแอบสงสัยเหมือนกันเนาะว่า อุ๊ย เขารู้ได้ยังไงว่าเราคิดแบบเนี้ย อยู่ดีๆเขาพูดขึ้นมา หรือเขารู้ได้ยังไงว่าเรากำลังต้องการสิ่งนี้ อยู่ดีๆเขาเอามาให้ เขานำมาให้ หรือเขาพูดถึง เขารู้ได้ยังไง บางครั้งมันเป็นเหมือนเดจาวูอะ ความรู้สึกของคุณเวลาที่คุณอยู่กับเขา หรือคุณไปที่ไหนด้วยกันสักที่หนึ่ง หรือประโยคไหนที่คุณกับเขาเคยคุยกัน แล้วคุณรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมเหมือน เหมือนเราเคยคุยกันมาก่อนแล้ว เรื่องเนี้ย ประโยคเนี้ยเคยได้ยินมาแล้วอะ มันเป็นเหมือนเดจาวู แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ มันเป็นสิ่งที่คุณกับเขาสื่อถึงกันได้จริงๆ สัมผัสถึงกันได้จริงๆ แล้วคุณกับเขาก็มีพลังงานการเป็นคู่แท้หรือการเป็น past life เป็นคนในอดีตชาติมาด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นคู่แท้ เป็นคู่เวรคู่กรรม เป็นคู่แบบไหนก็ตามแต่ แต่คุณกับเขาการมาเจอกันมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญอะนะคะ คุณกับเขามาเจอกันมีพันธสัญญาร่วมกัน แล้วก็มี มีพลังงานของความรักความผูกพันกันทางจิตวิญญาณมากๆนะคะ เวลาที่คุณห่างกัน หรือเวลาที่คุณมีปัญหากัน หรือเวลาที่คุณไม่ได้คุยกัน คุณเชื่อไหมว่าคนคนนี้นะคะ หรือเวลาที่เขาคิดถึงคุณ เวลาที่เขาอยากที่จะส่งสารบางอย่างให้คุณรับรู้ คนคนนี้เขาจะพยายามส่งผ่านกระแสจิตเขา หรือเขาพยายามที่จะเชื่อมโยงจิตวิญญาณกับคุณมากๆเลยนะ หรือตัวคุณก็ตามแต่ที่พยายามที่จะเชื่อมโยงจิตวิญญาณกับเขา แต่คุณรู้ไหมว่า คุณและเขาสามารถคอนเน็กกันได้อะ คุณและเขาสามารถที่จะดึงดูดกันแล้วมีความรู้สึกนึกถึงเหมือนกันได้ มีความรู้สึกเหมือนกันได้ อย่างเช่น นะคะ บางเวลาคุณอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยคุณรู้สึกเป็นห่วงเขามากเลย หรือคุณคิดถึงเขามากเลย หรือคุณกำลังรู้สึกว่าทำไมแบบเราถึงคิดถึงคนคนนี้ตลอดเวลาเลยอะไรประมาณนี้นะคะ ให้คุณรู้ไว้นะว่านั่นน่ะคือเขากำลังนึกถึงคุณ หรือเขากำลังส่งกระแสจิตเชื่อมโยงมาถึงคุณอยู่ เขาพยายามที่จะเชื่อมโยงกับคุณนะ คนคนนี้ บางครั้งคุณอาจจะไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าเขาจะเชื่อเรื่องพวกนี้ แต่มันก็ไม่แน่นะ คือบางคนเขาเชื่อมากๆเลย ส่วนใหญ่เขาเชื่อว่าระหว่างคุณกับเขามันต้องมีความพิเศษอะ มันไม่ใช่เรื่องปกติ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะมันมีบางอย่างที่เขารู้สึกสัมผัสได้ว่าเรามีความเหมือนกันหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง และบางครั้งคุณก็สามารถรู้ในความต้องการของเขา รู้ว่าเขาคิดอะไร รู้ว่าเขาจะพูดอะไร รู้ว่าเขาต้องการสิ่งไหน เหมือนคุณจะพูดออกมา หรือคุณจะแสดงออกมา เหมือนคุณรู้เหตุการณ์ล่วงหน้า เช่นเดียวกันกับเขา นะคะ เพราะฉะนั้นพลังงานในวันนี้มันเป็นพลังงานเกี่ยวกับจิตวิญญาณล้วนๆเลยนะ คนคนนี้พยายามนะคะ พยายามที่จะสื่อมาถึงคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงเวลาที่เขาคิดถึงคุณ เวลาที่เขาเป็นห่วงคุณ เวลาที่เขารู้สึกแบบรักคุณแต่เขาไม่กล้าพูดนะคะ หรือเวลาที่คุณมีปัญหากันไม่ได้คุยกันนะ ไม่ได้มีการสานสัมพันธ์กัน ไม่ได้มีปฏิสัมพันธ์ แต่คนคนนี้ยังคงเชื่อมโยงกับคุณทางจิตวิญญาณอยู่เสมอ คุณกับเขาเชื่อมโยงกันได้ แล้วเขาเองนะคะ คุณดูไพ่ Magician นะ กับ The Moon คนคนนี้บางคนนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่เป็นสายมูหรือเป็นคนเล่นของก็ได้ หรือเป็นคนที่ชอบทำอะไรที่เป็นศาสตร์ลึกลับอะได้เช่นกันนะ ไม่ว่าจะเป็นสายดำหรือสายขาว บางคนอาจจะมีพวกเขาเรียกนะ เสน่ห์เมตตามหานิยมหรือตัวคุณก็ได้ หรือบางคนนะคะ อาจจะเป็นสายปฏิบัติสายขาวที่ชอบทำศีลสมาธินะคะ เพื่อทำให้ตัวเองมีสติ หรือการมูเตลูบางสิ่งบางอย่าง ตัวคุณก็เช่นกัน คุณก็เป็นคนที่เชื่อเรื่องพวกนี้มากๆนะ แล้วคุณก็อาจจะเป็นสายปฏิบัติเช่นเดียวกัน คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบสวดมนต์ทำบุญไหว้พระด้วย คุณพยายามที่จะมูเตลูเกี่ยวกับเรื่องความรักของคุณ พยายามที่จะทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ความรักของคุณมีความสมหวัง ดั่งที่คุณปรารถนา บางคนไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ บางคนปฏิบัติด้วยตัวด้วยใจของตัวเองในการเชื่อมโยง ในการทำให้คุณกับเขามีดวงจิตที่ผูกพันกัน แต่ก็จะบอกว่าสิ่งเนี้ยที่คุณอาจจะกำลังทำบางคนทำนะ บางคนอาจจะไม่ได้ทำ แต่คนของคุณน่ะ เขาก็ทำเช่นกัน คุณอาจจะเหลือเชื่อ เพราะบางคนคุณคิดว่าเขาไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ แต่เขาอาจจะแอบทำก็ได้โดยที่คุณไม่รู้ตัวนึกออกไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขาเป็น ภายในเขาอาจจะไปพยายามแบบทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะ ให้คุณแบบมีความรัก มีความหลง มีความคิดถึงเขา อาจจะพยายามที่จะ เอ่อ เชื่อมโยงกับคุณนะคะ ส่งกระแสจิตนะ ผ่านความรู้สึกผ่านจิตวิญญาณมาถึงคุณว่าตอนนี้เขากำลังต้องการคุณนะ เขากำลังอยากคุยกับคุณ เขากำลังคิดถึงคุณอะไรประมาณนี้ บางคนคุณลองสังเกตให้ดีนะคะ ถ้าเกิดคุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ ยกตัวอย่างเช่น คุณกำลังคิดถึงเขามากๆเลย คุณอยากได้ยินเสียงเขา คุณอยากโทรคุยกับเขา หรือคุณอยากเห็นข้อความการทักมาของเขา อยู่ดีๆข้อความเด้งมา หรืออยู่ดีๆเขาโทรศัพท์มาหาคุณ หรืออยู่ดีๆเขาส่งข้อความมาหาคุณ เนี่ยแหละมันคือการเชื่อมโยงกันทางจิตวิญญาณ นะคะ หรืออะไรก็ตามที่คุณกำลังรู้สึกว่าคุณต้องการที่จะให้เขาทำให้คุณหรือให้เขารู้ใจคุณ แล้วอยู่ดีๆเขาทำให้คุณโดยที่คุณยังไม่ได้บอกอะ นั่นก็คือคุณกับเขาสามารถส่งผ่านกระแสจิตกันได้ ส่งผ่านจิตวิญญาณกันได้ เพราะฉะนั้นเรื่องราววันนี้มันเป็นเรื่องราวของคนคนนี้ เขาพยายามที่จะสื่อสารกับคุณผ่านจิตวิญญาณ นะคะ ทั้งคุณและเขา เขากำลังพยายามจะเชื่อมโยงกับคุณ เขากำลังจะส่งผ่านความรักความคิดถึง โดยเฉพาะคนที่ไม่ค่อยได้คุยกัน ไม่ค่อยได้มีเวลาอยู่ด้วยกัน หรือห่างกัน ไม่ ไม่ เขาเรียกนะ ไม่มี connection กันอะไรประมาณนี้ หรือทะเลาะกันอยู่อะไรก็ตามแต่ แต่ให้คุณรู้ไว้ว่าคุณกับเขายังคงเชื่อมโยงกันอยู่ตลอดเวลา ยังคงสื่อสาร ยังคงรู้สึกถึงกันได้อยู่ตลอดเวลา แล้วคนคนนี้ก็พยายามที่จะ ส่งผ่านกระแสจิตเขาให้คุณรับรู้ว่าเขายังคงรักคุณ เขายังคงต้องการคุณ เขายังคงอยากมีคุณอยู่ในชีวิต เขายังคงแบบรู้สึกนึกถึงถึงคุณน่ะ บางคนนี่แบบว่าเป็นสายมูเตลูขั้นสุดเลยนะคะ คุณดูไพ่นะแต่ละใบเหมือนกับขอเทวดาฟ้าดินขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ขอ อะไรก็ตามแต่องค์เทพอะไรที่คุณและเขาเคารพนับถือนะคะ แล้วซึ่งการกระทำเหล่านี้มันอาจจะไม่ใช่แค่คุณกระทำ คือตัวเขาก็อาจจะกระทำด้วยเช่นกัน เพราะว่าพลังงานมันเป็นพลังงานของทั้งคุณและเขาได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ตรงนี้แหละค่ะที่ไพ่กำลังจะบอกกับคุณว่า เขาคนนี้ พยายามที่จะ สื่อสารกับคุณนะ ไม่ว่าจะเป็นยามหลับยามตื่นยามนอนยามอะไรเขาจะส่งผ่านความฝันมาถึงคุณยังได้เลย บางทีคุณกับเขาฝันถึงกัน ฝันแบบเป็นเรื่องเป็นราวคุณได้มาอยู่ด้วยกันได้ เอ่อ มาแบบมีปฏิสัมพันธ์มีความสัมพันธ์อะไรกันอะไรประมาณเนี้ย นั่นให้คุณรู้ว่าเขาเองเขาก็เชื่อมโยงกับคุณ เขาก็มีความรู้สึกเนี้ย หรืออาจจะเก็บเอาไปฝันเช่นกัน นะคะ เพราะฉะนั้น หน้าไพ่วันนี้เป็นหน้าไพ่ของคนที่เหมือนกับว่า เขาอะเขาเชื่อว่าคุณกับเขาอะ สื่อสารกันทางจิตวิญญาณได้โดยที่บางครั้งไม่จำเป็นต้องพูดต้องบอกกัน แต่เขารู้ว่าคุณรู้ว่าเขารู้สึกยังไงต้องการอะไร บางทีเขาก็รู้เหมือนคุณรู้เขารู้เราประมาณนั้นเลย นะคะ พลังงานคือประมาณนี้เลย แล้วคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเชื่อ นะคะ พลังงานวันนี้พูดถึงความเชื่อล้วนๆเลยนะคะ เกี่ยวกับตัวคุณหรือตัวเขาที่เชื่อในเรื่องของ อ่าสิ่งที่มองไม่เห็นหรือสิ่งลี้ลับ หรือการเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณเกี่ยวกับเรื่องปาฏิหาริย์เกี่ยวกับเรื่อง เอ่ออะไรอย่างสิ่งลี้ลับต่างๆอะไรประมาณนี้แล้วก็เชื่อในเรื่องของ Sixth Sense นะคะ เชื่อในเรื่องของเบื้องบน เชื่อเชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีความเชื่อมั่นศรัทธานะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายเทพ ไม่ว่าจะเป็นสายไหนก็ตามแต่ นะ แต่เขาเชื่อเรื่องพวกนี้ แล้วเขาก็เชื่อว่าเขาสามารถที่จะ ทำให้คุณกับเขาอะ มีความรู้สึกนึกถึงกันได้ นะคะ ในทุกช่วงขณะจิตที่จิตเขาว่าง จิตคุณว่าง โดยเฉพาะกลางคืนนะ คนคนนี้จะชอบมีความรู้สึกเชื่อมโยงกับคุณ มากๆเลย คุณจะคิดถึงกันมากๆเลย ช่วงเวลากลางคืน ช่วงเวลาที่จิตสงบว่างเปล่า หรือช่วงเวลาที่อยู่แบบคนเดียวกันทั้งคู่อะ ไม่มีอะไรมารบกวนอะ คุณกับเขาจะเชื่อมโยงกันได้ดีมากๆนะคะ นี่ก็คือพลังงานของเขาในวันนี้ เขาพยายามบางคนขอฟ้าขอฝนขอพยายามที่จะวิงวอนอ้อนวอนอะไรก็ตามแต่ ถ้าคุณมีปัญหากันเขาก็พยายามอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนะคะ หรืออะไรก็ตามที่เขาเชื่อ เพื่อที่จะให้คุณกับเขาได้กลับมารักกัน และหลายๆคนเขาพยายามอ้อนวอนขอวิงวอนนะคะ ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อจักรวาลด้วยให้คุณเป็นคู่แท้ของเขา จริงๆนะ Lover กับไพ่สองถ้วยขยายกัน แล้วไพ่มันเป็นไพ่เชื่อมโยงหมดเลย นะคะ มีไพ่ Judgment มาเห็นไหมคะ เป็นเกี่ยวกับจิตวิญญาณหมดเลยอะ เพราะฉะนั้น นะคะ พลังงานวันนี้นะ คือแน่นอนว่า คุณกับเขามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่คุณได้มาเจอกัน ที่คุณได้มารักกัน ที่คุณได้มาร่วมทุกข์ร่วมสุข มามีกันและกัน นะคะ มันมีที่มาที่ไปมีเหตุและผล นะคะ คุณเป็นคู่ที่ถูกจัดสรรมา จากจักรวาล จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วเขาก็พยายามที่จะเชื่อมโยงกับคุณมากๆนะคะ เชื่อมโยงความรักความผูกพันความคิดถึงส่งผ่านจิตวิญญาณมาถึงคุณ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้ขออนุญาตขยายไพ่ต่อแล้วกันนะคะ อีกสักนิดนึงว่า แล้วความรักความสัมพันธ์คุณกับเขาอะ ทิศทางความสัมพันธ์ระหว่างคุณสองคนจะเป็นไปในทิศทางใดคะ แปดเหรียญนะคะ ไพ่ Chariot คุณเห็นไพ่ Chariot ไหมว่ามีไพ่เชื่อมโยงคือไพ่เด็กน้อยอยู่ข้างบน คุณกับเขาอะบางคนมีความแตกต่างกันมาก นะคะ เหมือนขาวกับดำอะ แต่คุณจะเป็นความแตกต่างที่ลงตัวเหมือนหยินหยางอะค่ะ คนหนึ่งร้อน คนหนึ่งเย็น อีกคนหนึ่งด้านมืด อีกคนหนึ่งด้านสว่าง แต่คุณทั้งคู่ก็สามารถที่จะฝ่าฟันปัญหานานับประการ Chariot คือการร่วมทุกข์ร่วมสุข การฝ่าฟัน การสู้ การลุย การ fighting นะคะ วันหนึ่งคุณกับเขาอาจจะมี baby นะคะ ร่วมกันก็ได้นะ ในบางคนนะ คุณกับเขาสุดท้ายแล้วคุณอาจจะมีโอกาสที่จะได้ครองรักครองคู่กันอย่างมีความสุขก็ได้ มีบุตรด้วยกันอะไรประมาณเนี้ยนะคะ สิบไม้เท้า เนี่ย สี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้านี่ก็เป็นไพ่ของ Soul Connection นะคะ เป็นไพ่ของการเชื่อมโยงกันทางจิตวิญญาณได้เช่นกัน แล้วไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ของการเชื่อมโยงล้วนๆเลย เป็นไพ่เกี่ยวกับจิตวิญญาณล้วนๆเลย หกเหรียญนะคะ อืม สิบถ้วยค่ะ เห็นไหม คุณกับเขาเนี่ย เขาบอกเลยว่าแนวโน้มในอนาคตความรักความสัมพันธ์คุณน่ะ จะมีโอกาสที่จะมีความสุข มีความอุดมสมบูรณ์ มีการอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก หรือมีโอกาสที่คุณกับเขาจะได้สร้างครอบครัวนะคะ ใช้ชีวิตร่วมกันอยู่ในบ้านชายคาเดียวกัน นะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกัน มีลูกนะคะ มีลูกน้อยกลอยใจประมาณ หนึ่งถึงสอง คนในอนาคตนะ ที่มีแนวโน้มความสัมพันธ์คุณน่ะ จะมีความสุขกันมากๆ จะมีความรักมีความอบอุ่นกันมากๆ นะคะ ไนท์ถือไม้เท้า เด็กถือเหรียญนะคะ คิงถือเหรียญ หกดาบเนี่ย คุณจะมีโอกาสที่จะได้ไป เริ่มต้นชีวิตใหม่ด้วยกัน ไพ่ Hermit นะคะ ไพ่ Hermit นี่ก็เป็นไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เช่นกัน เป็นไพ่ของ อ่า การตื่นรู้การมีสติได้เช่นกันนะคะ คุณกับเขาเนี่ย ความสัมพันธ์เนี้ยนะ จะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่จะแบบไป ไปกันแบบเรื่อยๆอะ ไปกันแบบไม่ได้เร็วมากนะ แต่คุณเชื่อไหมว่าความรักของคุณในอนาคตนะคะ มันจะ slow life มากๆ มันจะค่อยๆมีความสุข ความทุกข์จะค่อยๆเหือดหายไป แต่มันจะเริ่มมีความสุขเข้ามาแทนที่ คุณจะช่วยกันดำเนินความสัมพันธ์เนี้ย ถึงมันจะมีไพ่สิบไม้เท้ามา มันเป็นความเหนื่อยเหมือนกันแหละ มันก็เหนื่อย แต่มันก็ไม่ได้หนักนะคะ ไม้เท้าแค่นิดเดียวเองเห็นไหมคะ สิบไม้เท้าแต่คุณถือได้แบบสบายกันเลย อุ้มแมวยังได้เลยเห็นไหมคะ ไพ่สิบไม้เท้าใบเนี้ย มันไม่ได้เกินกำลัง มันไม่ได้เกินความสามารถของคุณและเขา ที่จะประคับประคองชีวิตคู่ครั้งนี้หรือความรักครั้งเนี้ย ไปถึงฝั่งฝันไปถึงจุดหมายปลายทางแห่งความสุขและความสำเร็จ นะคะ สิ่งที่ไพ่บอกก็คือว่าแน่นอนไม่ว่าจะเป็นคู่คุณหรือคู่ใคร ทุกคู่ต่างต่างคนต่างต้องพยายามที่จะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกัน ประคับประคองไปด้วยกัน แต่คู่คุณจะเป็นหนึ่งคู่ที่น่าอิจฉา นะคะ จะเป็นคู่ที่ คุณจะผ่านอะไรมาด้วยกันหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง ผ่านความทุกข์ ผ่านความสุข นะคะ ผ่านคราบน้ำตา แต่คุณจะสามารถที่จะประคับประคองกันไปลงเรือลำเดียวกันไปเจอสายรุ้งที่สวยงาม นะคะ คุณจะไปเจอความสุข ที่มันเป็นความสุขที่ยั่งยืน เป็นความสุขที่มั่นคง เป็นความสุข เป็นความหวังความฝันแบบฉบับที่คุณปรารถนาไว้ หลายๆคนอยากมีคู่ ที่แบบนำพากันไปสร้างอนาคตสร้างครอบครัวกันอย่างมีความสุข นะคะ อยู่กินกันพร้อมหน้าพร้อมตานะ มีความอุดมสมบูรณ์พรั่งพร้อม นะคะ หลายๆคนอยากมีลูก หลายๆคนอยากแต่งงาน หลายๆคนอยากมี ความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องทรัพย์สินเงินทอง บ้านช่องที่อยู่อาศัย อยากมีคนรัก อยากมีลูกอันเป็นที่รัก นะคะ ที่จะได้อยู่ด้วยกันอะไรประมาณนี้ คุณจะได้รับกับสิ่งสิ่งนั้นแน่นอน แต่ไพ่บอก ไพ่ Hermit เนี่ยเป็นตัวแทนของคนที่มีสติ เป็นตัวแทนของความสุขุม ความนุ่มลึก นะคะ ความใจเย็น ความละเอียด นะ แล้วก็ความพิถีพิถัน การมีความมีหลักการ มีความมีเหตุมีผล นะคะ โตเป็นผู้ใหญ่ นะ มีการตกตะกอนทางความคิดได้ดีอะไรประมาณนี้ เมื่อใดที่คุณและเขาสามารถที่จะเป็น แบบที่ก๊อฟบอกได้อะ เมื่อนั้นความรักความสัมพันธ์ของคุณ นะคะ มันจะดำเนินไปถึง จุดหมายปลายทางที่คุณคาดไว้หวังไว้แน่นอน นะคะ นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก เพราะฉะนั้น ให้คุณรู้ไว้ว่า ความรักที่สวยงามที่คุณฝันไว้อะ มันไม่ไกลเกินเอื้อมคุณแน่นอน มันมีโอกาสที่มันจะสำเร็จ มันมีโอกาสที่มันจะเป็นจริงได้ แต่คุณต้องเติบโต ไม่ว่าจะเป็นการเติบโตทางจิตวิญญาณ นะคะ ทางความคิด การกระทำคำพูด ทั้งคุณและเขา แล้วคุณจะสามารถก้าวข้ามผ่านปัญหาอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยกันได้ นะคะ อย่างมีความสุข นี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะ มาดูไพ่ Oracle อยากแนะนำอะไรให้คุณรับรู้บ้าง Be your best self always นะคะ ไพ่บอกว่าให้คุณน่ะ เป็นตัวของตัวเองให้ดีที่สุดอะ คือเป็นตัวคุณในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนึกออกไหมคะ พยายามที่จะไม่ต้องไปเป็นเหมือนใคร แต่ให้คุณเป็นตัวของตัวเองอะ ในแบบฉบับที่คุณคิดว่าเนี่ยแหละคือเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของฉันแล้ว หรือถ้าคุณคิดว่าคุณยังไม่ดีพอ คุณก็ลองดูว่ามันมีอะไรที่ต้องปรับ ต้องเปลี่ยน ต้องแก้ ต้องไข คุณก็ทำ เพราะทุกอย่างมันเพื่อตัวคุณเอง มันไม่ได้เพื่อใครนะคะ ต่อมานะคะ Keep your dream alive นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของการเก็บรักษาความฝันของคุณไว้นะคะ หลายๆคนมีความฝันอย่างที่ก๊อฟบอกไปว่าหลายๆคนมีความฝันหลายสิ่งหลายอย่างแตกต่างกันไป อยากมีคู่รักที่มีความสุข อยากมีครอบครัวที่มีความอุดมสมบูรณ์ อยากมีคนรักที่ดี อยากมีครอบครัวที่ดี อยากแต่งงาน ทุกอย่างคุณฝันได้นะคะ คุณฝันได้ แต่คุณอย่าทิ้งความฝันเหล่านั้น บางคนอาจจะรู้สึก อุ๊ย ฉันเป็นไปไม่ได้หรอก อะไรประมาณนี้ ไพ่อยากจะบอกว่ามันเป็นจริงได้หมดแหละ ขอให้คุณเก็บรักษาความฝันของคุณไว้นะคะ แล้วก็จงเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนะ Hope and Happiness นะคะ ความหวังของคุณมันจะกลายเป็นจริง มันจะเป็นความสุขอย่างแน่นอนในอนาคต คุณจะได้รับกับความสุข ความสมหวัง ความสำเร็จในชีวิตคุณอย่างแน่นอนนะคะ สิ่งที่ไพ่บอกนะ Infinite Blessing นะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของพรนะคะ Blessing คือการให้พร พรที่ไม่มีวันสิ้นสุด ไม่มีอันสิ้นสุดอะคุณจะได้รับพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณจะได้รับพรจากจักรวาล คุณจะได้รับพรจากเทวดานางฟ้าประจำตัวคุณนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ จักรวาลเทวดานางฟ้ากำลังพยายามที่จะให้พรกับคุณ ให้คุณได้สมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนา ให้คุณจงเชื่อมั่น ให้คุณจงรักษาศรัทธา ไม่ว่าจะศรัทธาในตัวเอง ศรัทธาในความรัก ศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และจงเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะสามารถที่จะสำเร็จสมหวังได้ดังที่คุณปรารถนานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้พรคุณนะ ไพ่ใบนี้พรที่ไม่มีอันสิ้นสุดด้วยนะคะ อ่ะ ต่อมามาดูไพ่ มาดูการข้อความ ก็จะใช้อันนี้แล้วกันนะคะ ใบน้อยนี้นะคะ อ่ะ ลืมไม่ได้นะคะ คนคนนี้เขาลืมคุณไม่ได้นะ แก้ไขนะคะ เขาจะพยายามแก้ไขในปัญหาหรือข้อบกพร่องนะคะ หรือปัญหาอะไรที่คุณเจอกันอยู่ เขาพยายามที่จะแก้ไขทุกอย่างให้มันสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะ อิสระ นะคะ ตอนนี้บางคู่บางคนเขาอาจจะต่างคนต่างอิสระเป็นอิสระต่อกัน หรือเขาอาจจะเป็นอิสระจากคุณ เขาอยากจะบอกว่าตอนนี้โอเค มันเป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะต่างคนต่างให้อิสระซึ่งกันและกันไปชั่วระยะเวลาหนึ่งนะคะ แต่เมื่อถึงเวลาที่เขาพร้อม เขาจะกลับมาหาคุณ เขาจะมาทำทุกอย่างให้มันดีขึ้นนะคะ ท้อแท้นะคะ หลายๆครั้งเขาก็แอบมีความรู้สึกท้อแท้สิ้นหวังในความสัมพันธ์นี้บ้างเหมือนกัน เวลาที่เจอปัญหา เจอความทุกข์นะคะ แต่เขาก็จะไม่หมดความพยายามนะ ที่เขาจะสู้ต่อเพื่อคุณและเขานะคะ เพื่อสู้ต่อเพื่อความสัมพันธ์นี้ หลายๆคนนะคะ อาจจะเป็นความรักในความลับ เอ่อ ในความลับที่ไม่ได้เปิดเผย แต่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะว่าวันหนึ่งเขาจะเปิดเผยตัวตนของคุณ เขาจะเปิดเผยสถานะคุณ หรืออีกนัยยะหนึ่งก็คือ เขาอยากจะให้คุณรู้ว่าความลับบางสิ่งบางอย่างที่มันอยู่ในใจเขา เขาอาจจะไม่เคยที่จะพูดที่จะบอกกับคุณก็คือ เขาว่าตกหลุมรักคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ เขาตก เขาตกหลุมรักคุณตลอดเวลานะคะ เหงา เขาอยากให้คุณรู้ว่าเขาเหงามากนะคะ เขาเหงาตลอดโดยเฉพาะช่วงเวลาที่คุณกับเขาไม่ได้คุยกันหรือมีปัญหากันอะไรประมาณเนี้ย นะคะ ซื่อสัตย์ เขาซื่อสัตย์ต่อคุณเสมอนะ มีความสุข เขามีความสุขทุกครั้งที่เขาได้อยู่กับคุณ เขามีความสุขที่เขาได้มีคุณมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิต และเขาก็อยากทำให้คุณมีความสุขเช่นกันนะคะ หลงผิดนะคะ อาจจะมีช่วงเวลาที่เขาหลงผิดไปบ้าง อาจจะมีช่วงเวลาที่เขาทำผิดพลาดไปบ้าง พลั้งเผลอเผลอไผล แต่เขาก็อยากจะบอกกับคุณนะว่า เขาจะพยายามที่จะปรับตัวปรับใจปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเขา จะไม่กลับไปหลงผิดเหมือนกับในอดีตที่ผ่านมานะคะ และคิดถึงนะคะ เขาคิดถึงคุณมาก เขาอยากจะบอกกับคุณเหลือเกินว่าเขาคิดถึงคุณตลอดเวลานะคะ เขาไม่ได้คิดที่จะเข้ามาหลอกลวงคุณนะ คุณอาจจะรู้สึกว่าเขามาหลอกคุณหรือเปล่านะคะ มาทำอะไรที่แบบทำให้คุณเหมือนกับจะต้องเสียอกเสียใจหรือเปล่า เขาอยากจะบอกว่าเขาไม่ได้มีเจตนาหรือเขาไม่ได้คิดที่จะมาหลอกลวงคุณ เขารู้ว่าบางคนอาจจะโกรธเขาอยู่ในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไป เขาอยากที่จะขอโทษอยากจะให้คุณหายโกรธเขานะ แต่ส่วนถ้าเกิดคุณเคยทำผิดกับเขา เขาอยากจะบอกคุณว่า เขาโกรธคุณไม่ลงหรอก แล้วเขาก็จะไม่มีวันที่จะโกรธคุณด้วย นะคะ มีเสน่ห์ เขาอยากจะบอกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลยรู้ไหมในสายตาเขา ในไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาทุกอย่างอิริยาบถคำพูดการกระทำของคุณ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ ส่วนเติมเต็ม คุณคือส่วนที่เติมเต็มในชีวิตเขา วันเก่าๆ เขาไม่เคยลืมเรื่องราววันเก่าๆ ระหว่างคุณและเขาเลยนะคะ มันยังอยู่ในความทรงจำเสมอ ให้อภัย เขาอยากให้คุณให้อภัยเขาได้ไหมในสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดกับคุณ ไม่พร้อมนะคะ ตอนนี้เขาอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่พร้อมที่เขากำลังจัดการแก้ไข เขาอาจจะขอเวลา แต่สักวันหนึ่งนะคะ เขาจะทำให้คุณนะคะ ได้รับในสิ่งที่คุณต้องการจากเขา เขาจะทำให้คุณ เขาจะเป็นคนดีที่สุดสำหรับคุณ สักวันหนึ่งเขาจะดีพอสำหรับคุณนะคะ หึงหวง เขาหึงหวงคุณมากนะ เขาไม่ชอบเวลาที่คุณแบบไปยุ่งกับคนอื่น หรือไปคุยกับใครก็ตามแต่ เขาหึง แล้วเขาก็หวงคุณมากๆด้วย แต่แค่บางครั้งเขาอาจจะไม่ได้แสดงออกเท่านั้นเอง อดีตนะคะ เขาไม่เคยลืมเรื่องราวในอดีตระหว่างคุณกับเขา เขายังจำมันได้ดีเสมอ โชคชะตา เขาเชื่อว่าคุณคือคนที่โชคชะตานำพาให้ได้มาพบมาเจอมารักกันนะคะ เศร้า เขาเศร้านะคะ เวลาที่คุณกับเขาไม่เข้าใจกัน เวลามีปัญหากัน แล้วเขาก็เบื่อด้วยนะคะ เวลาที่เขาทะเลาะกับคุณ หรือเวลาที่คุณไม่เข้าใจเขา เขาก็เบื่อชีวิต บางครั้งเขาก็เบื่อหน่ายนะคะ กับสิ่งที่ต้องเจอกับปัญหาที่มันเกิดขึ้น อืม พรหมลิขิต เขาเชื่อว่าคุณคือโชคชะตาและพรหมลิขิต และคือ เดสตินี ของเขา เขาเชื่อว่าคุณคือคู่ของเขา เขาเชื่อว่าคุณกับเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เราได้มาพบมาเจอกันนะคะ นี่ก็คือเป็นสิ่งที่เขาอยากบอกกับคุณนะคะ ก็ประมาณนี้นะ โชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ